ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง อ่าฝ่ายสุขุสุคนครับผมสวัสดีพี่น้องชาวสวนพี่น้องครับ นี่แหละครับวันนี้พามาอัปเดต ครับผักหอม หอมแบงพี่น้อง หอมลับแลครับผมเศรษฐกิจครอบครัว แล้วพี่น้อง อ่าตามที่ เอฟ ซี ครับ ครับเพิ่นสอบถามมาอยากให้ถ่ายระบบน้ำครับผม ครับ ครับนี่ครับผมต่อสปริงเกอร์ได้อาทิตย์อาทิตย์กว่าๆแล้วพี่น้อง ครับระบบน้ำ ตรงนี้พ่อเฒ่าเพิ่นก็ได้เปิดแล้วแล้วครับตรงมันใหญ่ ครับแต่ก่อนนี่เป็นสายยางนี่ครับนี่ครับสายยางรุ่นนี้แหละแต่ก่อน ก็ยางลากน้ำร่องครับผม ยางลากน้ำร่อง ครับพี่นี่ ครับเบิ่งพี่น้อง นี่แหละครับ หลังจากที่ผมฉีดยา เชื้อราพี่น้องยาเชื้อรา ตามภาพกะ ไข้ครับมันอาการดีขึ้นเลยครับ อาการดีขึ้นยังเห็นได้ชัดเลยครับ นี่ครับ ตรงนี้ที่ผมถ่ายไว้นี่มันสิเป็นต้น ต้นงอๆพี่น้องต้นงอๆงอลงมันสิเป็นใบงอ ครับมันบ่ใบยืดจังซี่พี่น้อง อันนี้มันถือยาเชื้อราพี่น้องยาเชื้อรา ใบ ใบกับลำต้นมันจะขึ้นขึ้นครับอาการจะไข้กว่าเก่าเลย ครับ บริเวณนี้จะเป็นจะเป็นหนักครับจะเป็นหลายนี่อาการดีขึ้นเลยครับนี่ครับ ยังเห็นได้ชัดครับแต่ว่า ลำต้นสิบ่สมบูรณ์ปานใดครับเพราะว่ามัน มันจะแคะแก่นอยู่นี่ครับต้นน้อยอยู่ แต่ว่าส่วนส่วนร่วมจะงามพี่น้องส่วนร่วมจะงามดี นี่แหละครับระบบ ข้อดีของ ข้อดีของระบบ น้ำสปริงเกอร์พี่น้อง นี่ครับ ก็ปกติแต่ก่อนนี่กันมาหดนี่ก็สิบ่ได้มีเวลามาถอนหญ้าพี่น้อง นี่ครับ นี่เปิดสปริงเกอร์ไว้ก็มาถอนหญ้าครับข้อดีของมัน ก็สบายไปอีกแบบพี่น้อง เปิด อันนี้ก็ได้จักมือแล้วเนาะ จักมือแล้วพอประมาณจักมือแล้ว โอ้วันที่สิบเจ็ดนี่ก็เต็มเดือนครับนี่ครับ จักแปลงนี่สองสี่หกหกแปลงเตี๋ย ครับ ปลูกก้อนนี่ครับสี่แปลง หอมคนละแนวครับสี่แปลงมาถัดมาทั้งพี่อีกเป็นคนละพันซื้อคนละเทีย จะเต็มเดือน ครับ ปลูกงวดก่อนบ่บ่งามจั่งซี้เลยครับปลูกงวดก่อนเป็นขี้ลายๆมาปลูกงวดนี้มันถูกฝนแหน่เพราะว่าฝนก็ เฮาการให้น้ำก็บ่ทั่วถึง จั่งเรารดซื่อๆมันก็ งามบ่ทั่วถึงพี่น้องบัดนี้มาถูกฝน ถูกฝนแหน่เทิงได้ใส่ปุ๋ยยอดดอยพี่น้อง ครับแล้วก็มันก็เลย งามทั่วถึง นี่แหละครับพี่น้องระบบน้ำครับ ผมก็มาต่อไว้ตั้งแต่ อาทิตย์ก่อนครับต่อไว้ พอดีก็ฝนตก <laughs> ฝนตกแต่ที่นี่มันก็เลยบ่ค่อยได้รดครับ นี่ครับ ใส่ ท่อสี่หุนพี่น้อง ตรงตรงขึ้นว่าวนี่เป็น ท่อตรงนี่ครับตัวตรงขึ้นไปนี่เป็นท่อสี่หุน แล้วก็ท่อนอนนี่ครับท่อนอนไปนี่เป็นหกหุนพี่น้อง หกหุนเราใส่ ขอต่อขอต่อหกหุนแยก อ่ารถรถขึ้นไปเป็นสี่หุนครับสามทาง แต่ว่าอันสุดท้ายนี่ครับสุดท้ายนี่เป็น ของงอหกหุนรถ สี่หุนครับพี่น้องรถสี่หุนครับ แล้วก็ตรง อ่าตรงท่อเมียนใหญ่ออกมานี่เป็นท่อนิ้ว นิ้วสามครับนิ้วสาม แล้วก็มา ก็มาลดลงเป็น นิ้วสามลดหกหุนพี่น้องลดลงเป็นหกหุนเป็นเลใส่ว่าวอีกครับว่าวปิดเปิด ครับทั้งฟงมันแดดครับ ว่าวปิดเปิด เปิดแต่ละเทียก็เปิดได้สี่แถวนี่ครับพี่น้องสี่แถว ตามให้มันความแรงให้มัน ถึงแปลงที่สองที่สามเลยครับนี่ครับเปิดไป ถึงแปลงที่สองที่สาม นี่ครับเปิดไว้จนนี่ละน้ำ น้ำมันหงล่อง <laughs> เพราะว่าปกติแล้วก็เฮาเฮายืนหดนี่สิก็บ่บ่ได้หงคักปานนี้เลยครับ นี่อันนี้คือสปริงเกอร์นี่ มันทำให้ผักงามย้อนว่าเฮาเปิดไว้จังซี่แหละครับมัน อ่าก็ลักสังเกตเบิ่งลักษณะคือยังฝนตกพี่น้อง ฝนตกนี่เฮาตกน้อยๆตกลิ่นๆนี่แหละตกดูๆมันก็เกิดความชุ่มชื้นเนาะอ่าน้ำมันบ่ได้ไหลหนีไปทางใด มันก็ซึมลงดินแล้วก็โหงครับ หลักการของมันมันก็ซุ่มดี แต่ว่าคันเฮายืนหดนี่ ผู้ใดสิไปทนยืนหดหดพอหนึ่งนาทีพี่น้อง <laughs> มันก็เมื่อยเนาะหดไปแหน่มันก็เมื่อยเฮาก็ได้ย่างหนี ที่นี่ ตอนน้ำลงพื้นนี่มันความแรงของน้ำมันบ่คืออ่า เฮาเปิดสปริงเกอร์จังซี่เด้พี่น้องน้ำมันทางลงดินพอเฮายืนหดนี่น้ำทางลงดินมันก็ไหลหนีครับไหลหนีที่นี่น้ำส่วนหลายนี่มันสิบ่ซึมลงข้างล่างเลยครับไหลหนีมันสิลงไปร่องครับมันสิเป็นหงอยู่ร่องอย่างเดียว ครับทำให้ผักบ่งาม ทำให้ผักบ่งามครับที่นี่ ข้อดีของสปริงเกอร์นี่ครับ อ่าน้ำมันขึ้นไปข้างบนนี่ครับมันก็เส้นออกสิล่ะครับพี่น้องแล้วก็ตกลงดินคือยังลักษณะก็คือฝนตกลิ้น อ่า มันก็เลยซึมลงครับ มันบ่ได้ความแรงบ่ได้น้ำบ่ได้ทั่งน้ำคือจั่งเรา อั่น ยืนหด อันนี้มัน มันตกลงทีละเม็ดทีละเม็ดทีละน้อยครับ มันก็ซึมลงซึมลงมันก็ซุ่มดีครับ ทำให้ผักงาม นี่แหละครับข้อดีของมัน ครับ แต่ว่ามันก็คือว่าล่ะครับผม มันต้องได้ลงทุนเนาะ อ่า ลงทุนนี่ก็ พี่น้องก็ ก็สิรู้จักอยู่ดอกครับว่าอุปกรณ์แต่ละอย่างนี่มันก็มีค่าใช้จ่ายเนาะครับเนาะ แต่ว่าพี่น้องท่านใดสิลงทุนเฮ็ดมันก็ สิเฮ็ดมันก็ต้องได้ลงทุนอยู่แล้วครับ <laughs> เพียงตั้งแต่ซื้อ เอ่อ พันธุ์หอมแล้วครับผม พันธุ์หอม โลละ สามสิบครับ โลละสามสิบ คันจั่งซี้นี่ประมาณ ประมาณเท่าไหร่ล่ะครับพี่น้อง ที่ปลูกอยู่นี่ครับ ประมาณงาน งานกว่าๆหรือสองงานนี่แหละพี่น้อง สองงาน หอมก็สิประมาณ จักโลล่ะพี่น้อง ร้อย สองร้อยโล ประมาณนี้แหละครับผม ประมาณสองร้อยโล นี่ครับ เอ่อ ตอนปลูกลงนี่ก็ เราก็มาคลุมด้วยฟางแล้วก็แกบ เพราะว่าวัสดุของเราที่มีหลายอยู่แล้วก็มีฟางครับพี่น้อง มีฟางที่มีหลายอยู่แล้ว แต่ว่าแกบนี่มันจะอึดไง เราก็ เอ่อ คลุมบางๆ แปลงละถุงพี่น้อง แปลงละถุงครับ คลุมบางๆ แปลงละถุง แล้วที่นี่เราก็เอาฟางมาคลุมอีกบางๆครับผม เพื่อว่าเป็นการ อ่า คลุมหน้าดินบ่ให้มันแห้ง บ่ให้มันแห้งแห้งครับ แต่ว่าพู้นครับเพิ่นปลูกใหม่ ทางพู้นปลูกใหม่ประมาณ ห้าหกแปลงครับ ตรงนั้นบ่มีแกบเลย เพราะว่ามันเบิดครับ บ่ได้ไปหา ครับ บ่ได้ไปหาเลย เอาแต่เฟียงอย่างเดียว ฟางอย่างเดียวครับ คลุม คลุมหน้าดิน แต่ว่ามันก็ บ่เป็นหยังครับ เพราะถ้ามีแนวคลุมดินบ่ให้มันหน้าดินแห้ง ก็ใช้ได้คือกันครับผม แต่ว่าผู้ใดมีแกบหลายก็ดีที่สุดครับ เอาแกบ เอาแกบคลุมดินนี่ ใส่หลายเท่าใดแฮ่งดีครับผม แต่ว่าก็หลายเกินก็บ่ดีคือกัน <laughs> เพราะว่ามันก็เป็นตัวปรับสภาพดิน แล้วก็ช่วยให้ดินร่วนซุยนะครับ แกบสำหรับแกบครับผม ก็แนะนำผู้ใดมีหลายๆก็เอาคลุมหน้าดิน เวลาเราปลูกเสร็จแล้วครับผม ครับ หลังจากที่เราปลูกแล้วก็ประมาณ อ่า มื้อสองมื้อครับ เราก็ฉีดด้วยกาแลนพี่น้อง กาแลนเป็นยา มาคุม คุมหญ้าครับ คุมหญ้า กาแลน คันเราสิปล่อยให้ไกลหลายมื้อมันก็เวลาผักหอมเกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็สิทำให้หอม ถูกยา มันสิบัดครับ บันเราเอิ้นบัด ทำให้ต้นหอมบ่งาม นี่ครับ คันเปิดทิ้งไว้ก็สิประมาณ อ่า สิบยี่สิบนาทีก็พอแห้งแล้วครับผมก็ซุ่มซุ่มดีแล้วล่ะ ครับซุ่มดีแล้วสิบยี่สิบนาที ครับมี หอมสวนนี่ก็มีข้างนี้แหละครับทรงงามครับผมทรงงาม มื้อนี้ผมก็สิมาฉีด ฉีดยาอีกพี่น้อง ฉีดยาอีก เป็น ยา กำจัดเชื้อราพี่น้องยากำจัดเชื้อราเดี๋ยวผมสิให้พี่น้องเบิ่ง ครับ กำจัดเชื้อรา ดีครับยาตัวนี้ดีเพราะว่า หลังจากที่ฉีดไปก็ประมาณ บ่ถึงอาทิตย์ซ้ำพี่น้อง บ่ถึงอาทิตย์ซ้ำ เดี๋ยวผมสิมีภาพว่าเบิ่งภาพก่อนภาพที่ ผมถ่ายไว้ที่มันเป็น เป็นโรคพี่น้องเป็นโรคที่มันต้น มันต้นแบบ เป็นงอๆลงแหละครับเป็นตัวงอลงแล้วก็ผมก็มาฉีดเชื้อรา คันมีภาพผมก็สิเอาลงให้เบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับสี่แปลงที่ปลูกก่อนแล้วมันเป็นนี่ครับเป็นย่อมเป็นย่อม สังเกตได้ง่ายเลยครับนี่นี่ครับสังเกตได้ง่ายเป็นย่อมเป็นย่อมเลย นะครับย่อมย่อมนั้นแห่งใหญ่กว่าหมู่ครับแต่ว่ามันจะขึ้นเนี่ยแล้วมันจะขึ้นเนี่ยแล้วครับ มันอยู่ก็อยู่ใต้ อันอันดับแรกมันก็อยู่ใต้นี่ครับ ข้อเสียของ อยู่ใต้ชายคากับกกไม้นี่บ่ดีพี่น้อง นี่ครับ เวลาฝนตกลงมานี่มันกระทบน้ำกระทบพื้นแห้งกับบ่ดีกัน สำหรับอ่า สวนใดที่ปลูกโดยที่ว่ามี ใต้ร่มไม้ใต้ชายคาครับ ก็บ่เป็นผลดีครับผม ครับผมก็เบิ่งเบิ่งอาการกันไปเรื่อยๆครับผม ถ้าบ่ดีจั่งใดก็สิ คือสิลกก่อนล่ะครับพี่น้องถอนก่อนล่ะครับสำหรับสี่แปลงครับสี่แปลงที่มันเหลือมาจากสวนพุ่นนะครับ เหลือเหลือมาจากสวนพุ่นก็เอาเลยมาปลูกครับผมสี่แปลงแรกนี่แหละ ครับจั่งใด ครับผมฝากไว้พี่น้องนี่แหละครับก็ได้เวลา สิบกว่านาทีแล้วฝากพี่น้องไว้พี่น้องท่านใดสนใจ หรือ ถูกใจจั่งใดก็ฝากกดไลค์ครับผมกดไลค์กดแชร์บ่าวไพศาลนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็โควิดครับโควิดกำลังระบาดพี่น้อง พอดีผมก็คางานครับคางานติด ติดธุระครับผมคางาน ก็บ่ได้ไปถ่าย กันลงแหจับปลาทางใดเนาะพี่น้องเนาะเราก็มาเบิ่ง อ่าพืช เศรษฐกิจครับพืชเศรษฐกิจครอบครัวครับผม เศรษฐกิจครอบครัวที่ ปลูกทุกปีนะครับผมปลูกทุกปีแล้วก็ทุกฤดูกาลนะครับผม ก็คือที่ผมเคยไปถ่ายนะครับที่เพิ่นปลูกประจำเนาะครับ รวยก็ย้อนหอมทุกข์ก็ย้อนหอมล่ะพี่น้อง มันก็เป็นความจริงเนาะครับเนาะ เพราะว่าช่วงนี้นี่ถึงว่าสิบ่มีราคาย้อนว่าโควิดครับผมพิษโควิดแต่ว่าถึงจั่งใดก็เคยปลูกครับผมก็ปลูกคือเก่า ครับ ช่วงนี้ก็บ่มีราคาอีหลีเลยพี่น้อง บืนใส่สามสิบบาทก็ยังยาก เพราะว่ามันบ่มีบุญมีงานครับผม การทำบุญทำงานหรือ เทศกาลบุญต่างๆก็บ่ค่อยจัดครับ เพราะว่ามันมีโควิดเนาะครับ โควิดระบาด เพิ่นทางการเพิ่นก็บ่ให้จัดเนาะครับ ก็สิซื้อไปกินส่วนน้อยครับ เพราะว่าเพิ่นก็ปลูกหลายแล้วครับผม แต่อยู่เทิงหม้องนี้บริเวณสวนนี่ก็เห็นหลายเจ้าอยู่ครับที่ปลูกหอม เพราะว่าเพิ่นเคยปลูกทุกปีครับผม ทุกปีแล้วก็ทุกฤดูกาลเนาะครับเนาะ มันก็ทำให้ราคาบ่ดีครับผม เพราะพิษโควิดอีกอย่างหนึ่งครับ แต่ว่าจั่งใดก็เคยปลูกคือเก่าครับผม ทุกข์ก็ญ้อนหอม รวยก็ญ้อนหอมแล้วพี่น้อง ครับ ฝากไว้ครับผม คลิปนี้ก็สิได้อำลาพี่น้องครับผม สวัสดีครับ